ยังไปไหนไม่ได้เราติดต่อทางกงสุลแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยได้เพราะเป็นพื้นที่สีแดงยากต่อการเข้าถึงครับตอนนี้คืออยากให้ทางการเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็อยากให้มารับไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับ
อยากให้มาอพยพไปอยู่พื้นที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดครับช่วงนี้คือตอนนี้มันอันตรายมากครับคือต้องการขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนคืออยู่นี่มีแต่รอแบบเออไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้ามีแต่รออยู่อย่างนี้คืออันตรายสุดนะครับยังไม่รู้ผลเลยว่าเราจะได้เจอแบบไหนนะครับคือเราก็ได้แค่รอแต่ไม่ไม่มีคำตอบจากที่ไหนเลยอย่างนี้นะครับผม
ก็ได้แต่รอครับผมมีแต่รออย่างเดียวเลยติดต่อไปทางการเขาก็บอกว่าช่วยเหลือตัวเองก่อนพยายามให้อยู่ในพื้นที่อย่าออกไปไหนเพ่นพ่านแล้วก็ให้อยู่ในสถานการณ์แบบเงียบๆไม่ต้องส่งเสียงดังอะไรอย่างนี้แต่แบบนี้มันก็ยังถือว่าอันตรายอยู่ครับไม่ค่อยจะปลอดภัยเพราะว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยเขาจะพังประตูไปดูตามที่พักอาศัยต่างๆเขาเจอคนในห้องเขาก็เก็บไปเลยครับผมเขาทำแบบว่าไม่ไม่ค่อยมีมนุษยธรรมเพราะว่าเขากวาดล้างหมดเลยไม่ว่าเจอหน้าใครเขาก็ไม่สนว่าคุณจะเป็นคนที่ไหนคุณจะเป็นชาติไหนคือเขาเก็บไปหมดเลยกับตามแคมป์ตามที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ไม่เว้นเขาพังประตูเข้ามาคือเขาเก็บเรียบเลยอะคือกลัวตรงนี้ครับผมที่เมืองไทยผมไม่รู้ยังไงว่าเสียชีวิตกี่คนแล้วแต่ที่นี่เสียชีวิตร้อยกว่าคนครับผมเสียชีวิตร้อยกว่าคนครับผมแต่ไม่รู้ว่าที่ออกข่าวเป็นยังไง